มาดูเที่ยวที่ 9 กันบ้าง เที่ยวที่ 9 นั้นเป็นเรือในสายเอ เป็นหน้าที่ของพลังหนุ่ม 79 ร่องน้ำสีแดง เจอเรือเพชรภูคำร่องน้ำสีน้ำเงินครับท่านผู้ชมเป็นเที่ยวต่อไปนี้ โรยตรงมาทั้งคู่ เพชรภูคำ ตั้งแต่เช้ามาก็ถือว่า ยังไม่มีอะไรฮะ พลังหนุ่ม 79 ก็เช่นกันครับ เที่ยวที่แล้วเกาท้ายไม่อยู่ฮะเป๋ ก็เลยต้องหยุดพายโดยปริยาย แต่เที่ยวนี้ บอกว่ายังไงก็เอาแหละอ๋อ มาแล้วจ้า
เอาแล้วครับเที่ยวที่9มาดูซิว่ารอบแห่งการวัดใจกับใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวมาดูว่าใครจะได้เหตุเที่ยวนี้เรือในสายระหว่างพลังหนุ่ม 79ไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนตำบลแจ้งอำเภอสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด7ยาน้ำเจอใครไม่เจอนะไปเจอกับเพชรภูคำรอบชิงชะตานะครับถ้าแพ้นั้นเป็นอันดับ2แน่นอนถ้าชนะเป็นอันดับ2ถ้าแพ้นั้นตกรอบแน่นอนเที่ยวนี้ใส่กันมาเที่ยวนี้ที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วเริ่มจะเปิดผายหงายมือหัวสายท้ายเปิดลงผายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวนี้บทปีติจากกระชากแรงแสงมาจนสายมาน้ำคงคาร้อนเล่าปะทุเป็นสายนาวาตาต่อตาฝาต่อฝาหัวต่อหัวตาต่อตาผายต่อผายจะออกหัวหรือว่าออกก้อยยังไม่รู้เที่ยวนี้พอเปิดผายหงายมือใส่กันมาเจอนี่ที่ว่าหัวชนฝาหน้าชนกระแพงเลยทีเดียวเอาแล้วพลังหนุ่มกับเพชรภูคำใครจะไปใครจะอยู่มาตามติดหรือว่าติดตามละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมต้องถามกันว่าตอนนี้พลังหนุ่มนั้นบอกว่าไม่ยอมเพชรภูคำร่องน้ำสีมันก็ขู่จีตุตีหัวต่อหัวไทยต่อไทยจะไปใส่กันมาจัดๆเลยทีเดียวน้ำแตกกระจุยกระจายไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตอนนี้ใครจะได้เป็นต่อหรือว่าใครจะพอจะนี่เพชรภูคำร่องน้ำสีแล้วพบกับพลังหนุ่ม79ร่องน้ำสีแดงโอ้โหตอนนี้กอดคอกันไม่ได้ติดอยู่ใครจะดีกันอยู่ตอนนี้โอ้โหงูก็ยังเลยหัวยังสมันก็ยังดูดีๆขู่จีตุตีหัวต่อหัวไทยต่อไทยต่างคนต่างเปลี่ยนเริ่มจากก็แล้วครับท่านผู้ชม
ว่ายังไงเพชรภูคำเอาแล้วเอาแล้วเพื่อชัยชนะเที่ยวนี้พยายามดีดิ้นพยายามขึ้นมาโอ้ไม่ธรรมดาแล้วพลังหนุ่ม79พลังหนุ่ม79สุดท้ายก็พรวด
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันกับเรือเที่ยวที่ 9 ซึ่งเป็นเรือในสายเอ ระหว่างเรือพลังหนุ่ม 79 ร่องน้ำแดง พบกับเรือเพชรภูคำร่องน้ำสีน้ำเงินครับผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดง เป็นเรือพลังหนุ่ม 79 เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้